ตลาดนัดวันศุกร์ค่ะ หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะคะ
มีขมใหญ่ถ้ามันดิบแบบขมแน่นอน
อะโวคาโดโลละ100
ประมาณ4 มื้อ 4-5 มื้อ
ของโปรดด้วยนะเนี่ยอะโวคาโด อันนี้มะพร้าวอะไร
ผักกะทิครับผม
ลูกอะไรอ่ะ
นี่190ครับ
อ๋อ
อันนี้ลูกอ่อนเลยนะเนี่ยให้ชิมลองชิมไหม
ชิมเมื่อกี้อร่อยดี
อันนี้แค่นี่ยังอ่อนมากเลยยัง
ซื้อทีไรเจอแจ็คพอตทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไร
คันบ่แซ่บเอามาเปลี่ยนวันศุกร์นะ
ลูกอะไรกันเนี่ยมาขายทุกอาทิตย์ไหม
เพราะว่าทุกทีกินอะโวคาโดนอกแล้วมันสีดำแล้วมันหนึบหนึบอันนี้มันแฝงนี่ก็หนึบอยู่
ทุกวันศุกร์
อันนี้ไม่นี่หนูถือว่ามันไม่อร่อยเลยนะสำหรับหนูนะ
แต่ว่า เหรอ
มันยังไม่แก่เท่าไหร่
อันนี้คือแก่ใช่ไหมเอาโล
ครับผม
อันซุ่มนี้มันสิแซ่บกว่านี้บ่นาย
หนึ่ง เอาโลหนึ่งแต่ว่า
นะครับ
อันซุ่มของยายเนี่ยแก่กว่าตัวนี้
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บคือกัน
ปิงกระตัน
ตัวนี้จะเปลี่ยนสี
หนึบ ยิ่งกว่าแฮท
เออนั่นแหละแฮทอ่ะ
ยิ่งกว่าแฮทอีก
ใช่ไหมดูท่าทางเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวมันสุกแล้วมันจะสีดำ
เอาเลือกให้เลยเลือกเอาที่อร่อยเดี๋ยวจะได้เป็นลูกค้า
เอาบูทด้วย
เนี่ยในหนา วันนั้นไปซื้อหนาก็โดนอีก
เอากิโลพี่
เอาเลยหนาอ่อนมาให้
โลนึงแล้ว
เอาโลเดียว โลหนึ่งได้ ปลูกเองเหรอคะเนี่ย ไอ้นี่มัน
อินทผลัม
ชิมไม่ได้เหรอ
อินทผลัม กินได้
ไม่ชิมได้ไหม ลูกเล็กๆก็ได้
เดี๋ยวให้น้องเขาเด็ดให้
ลูกเล็กๆพี่สาวยังชอบเลยเนี่ย
ตู้เย็น
ตู้เย็นไว้ อร่อย
พี่สาวชอบกินมาก
มันจะหวานมันจะกรอบเลยแหละ เลยแหละแบบ
รู้แล้วเดี๋ยวจะต้องตั้งนาฬิกาไว้เลยว่าวันศุกร์มา
มาสุกครับมาเลย
เพราะว่านี่มาเจอบังเอิญนะเนี่ย
ต้องมาแต่เช้าๆนะแซ่ของหนูมันจะหมดเร็วกว่าเพื่อน
เนาะ เหรอ
วันนี้มาเยอะ
ไม่เป็นไรเราก็เอาเบอร์โทรไว้
อันนี้ลูกอะไร
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้
ร้อยเดียวจ้ะ
โลละ100 ครับ
นี่ไงดูดิ ใครไม่ตื่นเช้าไม่มีวาสนาได้ดู
<laughs>
<laughs> ต้องถ่ายวิดีโอไป
อันนี้แบบอันนี้แก่มากแล้วนะ สีกล่องแล้ว
เจอเลยพี่ โลละ100
เราต้องเรียกไปไหนเรียกไม่ถูกมูเลือกให้พี่เขาโอ้เลือก
ให้
ได้หมดทุกลูกครับ
ไม่ไหว
ไม่เป็นไรเราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานละ
ถ่ายเลยครับ
จะกินตอนไหน
นี่ยังไม่สุกแล้วพี่อันนี้ให้ชิมก่อน
โอ้ยอันอ่อนอย่าไปให้เขาชิมเธอเสีย
ไม่ใช่อ่อนก็ชิมได้
รสชาติ
ทีหลังต้องเอาอันที่อร่อยที่สุดให้ชิมเนาะ
อันนี้
ที่แรกผมเอามาไว้ประมาณ 2 โลลูกค้าเอาไปเลยเมื่อเช้า
มันมีแต่ตอนเช้าน่ะมัน
เอาเหรอแสดงว่าอันอร่อยเข้าไปหมดแล้ว
เอามาไว้ชิมเป็นที 2-3โลนะ
ไม่ใช่จะเอามาให้ชิมมันสุก
อ๋อ
บ่มไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งเพิ่งจะมากินได้วันนี้แหละ ก็จะไม่ชิม เอาหมดเลย
มีชื่อร้านไหม
บ้านสวนฟ้าใสฟาร์ม
อ๋อ
เอาเบอร์ไปก็ได้
บ้านสวนฟ้าใส
ค่ะ
มีนามบัตรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แบบไม่มีครับ
มันอยู่ตรงไหนคะบ้านสวนฟ้าใส
อยู่วังลูกเขียวค่ะอยู่หลังอำเภอ
โลเท่าไหร่
อยู่ตรงช่วงไหนคะ
โลละ100 ครับผม
เข้าไปหลังอำเภอไกลเลยนะเข้าไปหลังอำเภอประมาณสัก
เอาพี่เอาพันอะไรบ้าง เอาพันนี้ไหม
เอาไป60ไปนะ
อันนี้มันลูกมันยังไม่แก่เท่าไหร่มันก็เลยไม่อ้วน
เข้าหลังอำเภอแล้วตรงไปอย่างเดียว
วันหลังจะไปเที่ยวชอบ
ได้ ได้ค่ะ
อันนั้นมีอยู่มีลูกเดียวเลยมั้ง
ชอบ ชอบดูสวนดูอะไร อันนี้มีกี่ไร่เหรอคะปลูกที่ปลูก
แปลงนี้มีอยู่ ทิตย์เนี่ยมาแล้วเนี่ย ยายมา confirm ที่ไฟหรือเปล่าเนี่ยน่ะ
แปลงนี้มีอยู่ 10 กว่าไร่อ๋อ
มีวันเช่น
เมื่อก่อนน่ะ ตาอยู่ที่วังน้ำเขียวตั้งแต่สมัยที่ไม่มีใครอยู่อ่ะ อยู่กิโล79อ่ะ
confirm เนี่ยที่เมื่อวาน
ตัวนี้จะไวหน่อย
จะหลอกได้ยังไงหรอหลอกมาตีเลย
อันนี้ก็
เมื่อวานถ่ายรูปให้ก็ดูอยู่
เดี๋ยวยายจะพาตีฉลอก
ปลูกยากไหมฮะอันเนี้ย
ไม่เป็นไรครับอันนี้กิ่งมันถู
ก็ยายกินทุกงวด
แล้วมันมีบุ้งตัวขนๆอ่ะมันกิ่งมัน
อ๋อ
เนี่ยเนาะ
โอ้ยสวยเลย ถ่ายรูปแล้วสวย ไอ้ที่จริงก็สวยนั่นแหละ
ดูได้เลย
เดี๋ยวเราจะต้อง
พอดีถ่ายให้เขาดูเขาอยากดูสวนเออเอาดู
แก่หมด
แล้วเราจะต้องบุกไปถึงสวนแล้วเนี่ย
ซะเลย
ถ้ามันอ่อนมัน
โอ้ยดูเขาเอาไปหมดแล้วอุ้ยหมดแต่ขี้โม้ไม่ได้น้อยหนาเลย อันนั้นน้อยหนาหนังหรือน้อยหนาฝ้ายคะเนี่ย
อ้าวว่าไงจ๊ะคนสวย
ฝ้าย โอ้ยตายแล้วไปหมดแล้วฝ้าย
อย่าดีกันค่ะอย่าดีกันอย่าดีกัน
เอาเลยยายซื้อไปแล้ว
อย่าดีกันค่ะอย่าดีกัน
โล เท่าไหร่คะเนี่ย
80
โอ้ยมัน
ฟ้าใส
เอา
อย่าบอกนะว่ารถพ่อยายซื้อแล้ว80น่ะ
เท่า อันนี้ลดราคาเนี่ย
เดี๋ยวยายก็บ่นหนู
ลดไม่ได้ลองลดจะตีเลย
ไม่ได้มันสุดท้ายไงมันสุดท้าย <laughs> นี่ถ่ายรูปคุณยาย
ไม่รู้ ไม่สนใจตีเลย ตีเลย
อันนี้รถเนี่ย
อันนี้40
ไม่ถ้าเธอไม่เอาฉันจะเอางั้นดอกฉันอยากให้เธอกินมันอร่อย
<laughs> ไม่ถ้าไม่บอกว่าฝ้ายก็ไม่เอา
พอฉันซื้อไปแล้วโลครึ่งแล้ว
ถ้าไม่บอกว่าฝ้าย เอาไปชิมถ้างั้นอันนี้แถมไง <laughs>
โลนึง
เป็นเท่าไหร่คะ
มะพร้าว
เป็นเท่าไหร่ทั้งหมด
มีกระท้อน
อ๋ออันนั้นแต่แล้วอันนี้เท่าไหร่ ขายให้หน่อย
ลูกใหญ่มันหมดแล้วเมื่อเช้านี่
ขายดีใหญ่เลย
โลครึ่ง
เห็นไหม
เก็บไหม
ชิมไหมชิมไหม
ชิมอันนี้
โอ้ยไอ้นี่มันดำหรอก อันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่นะเนี่ย
เอาไปตำเนาะกระท้อนเนาะ
เอาไปวางไว้ก่อน
โอ้ยอย่างอร่อย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต
โอ้ยบ่ได้เม็ดมันมันบ่
บ้านสวยบ้านสวยอะไรนะ
บ้านสวนฟ้าใส
บ้านสวยฟ้าใส
บ้านสวนครับ
บ้านสวน
มัน
บ้านสวนฟ้าใส
อร่อยไหม
อันนี้เขาให้ชิมนะเนี่ย
เพราะตัวเองก็มานี่กี่โมงมานี่
กระท้อน
ไม่มีปล่อยให้แมงวันตอดหรอก
อร่อยไหมคะ
กลับก็ถึงบ้าน
เหมือนเปลือกมันนะ
อร่อยเนาะ
เม็ดมันอร่อยกว่านี้อีก
อร่อย
อันนี้ให้โลละ 50 บาท
เอาจะไปไหนเอาเนี่ย
อร่อยอร่อย
ขายอยู่60 บาท
อันนี้ทำไมมันเน่าเหรอ
เราก็ได้
ไม่ใช่อะไรหรอกเราอ่ะ
อันนี้มันโดน
จะได้หาทำยังไงก็ได้
ตะขอตะกร้อ
ไม่ใช่อะไรหรอกเราอ่ะกินคนเดียวเราก็ต้องเอาไปแบบอย่างละน้อย
แกต้องให้เม็ดฉันได้แกให้เนื้อเดี๋ยวฉัน
คนมารุมซื้ออ่ะ
ร้อยเดียวจ้า
แล้วมันจะสุกไหมนี่
3วันเราก็จะโอเคเราจะสต็อกของไว้
โอ้วางไว้ก่อน
ได้แค่นี้นะ
แม่เอาไปวางไว้มันก็สูงขึ้นเพิ่ม
เอาลูก เอาลูกหนึ่งดีกว่า
ได้สี
เอาลูกหนึ่งจะเอาไปตำ
เนี่ยเอลเคสอยู่เนี่ยไปสอยกระท้อน
เนี่ยใส่
สอยกระท้อน ของสดๆ
<laughs> สูงไหมต้นมันสูงไหม เอาไหนที่เอาไปตำเอาไหน
ผมว่าไม่ได้ตำหรอกครับ ปาดกินกินก็อร่อยแล้วครับ
<laughs> มันนั้นมันบิดเบี้ยวอ่ะ อันนี้มันบิดเบี้ยว เอาลูกนี้อ่ะลูกนี้
ของใครเนี่ย
นี่เอาลูกนี้ ลูกเดียวเท่าไหร่คะกำน้อยหนาใจ
เอาลูกนี้นะ
อันนี้เท่าไหร่
เอาโลนึงมาเลย โลนึง
เออเห็นว่า
อันนี้เรื่องจริงนะนี่ดูเลย
โลกว่านู่น
นู่นป๋าเขาจะรอเหมาอยู่คนไม่ไปสักที
ไม่ต้องห่วงถุงดอกหัวหน้าแตกอยู่
อันนี้จักบาทนี่จักบาท
ช่าง
เอาเนี่ย
2 ขีด
4 บาท
3 ขีด 5 บาท
ซื้อลูกเดียวไม่เป็นไรเนาะแม่ค้าใจดี ใครจะได้บอกใครว่าให้มาซื้อร้านนี้แม่ค้าใจดี ลูกเดียว15 บาทใช่ไหม15 บาทก็อร่อยได้ ทอน85 บาท
อะไรแล้วตอนนี้
เนาะมันจะหนาวก็เหมือนจะหนาว จะฝนก็ นานๆฝนจะ
ใช่
อันนี้ทอนเท่าไหร่บาท ของพี่เขาทอน85 บาท เอาไป5 บาท
ซื้อสุกนี้กินสุกหน้า ครับผมสุกหน้าก็มาซื้ออีก
จับก่อนเด้อ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ยายแขกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ